สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเด็กนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ที่เคยเป็นเด็กรวมทั้งตัวเฟิร์นเองด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนรู้วิธีการนะคะ ที่จะทำให้เราไม่เป็นเด็กในตลาดหุ้นไทยนะคะ เพราะว่าเชื่อเหลือเกินว่าที่ผ่านมา หลายคนนะคะ ก็ดูดซับนะคะสำหรับสิ่งดีๆ แล้วก็กอบโกยกำไรไปพอสมควรตลอด 3 ปีที่ผ่านมากับหุ้นไทยที่ขึ้นไป 400% นะคะ แต่ว่าในวันนี้ไม่เป็นแบบนั้น แล้วก็ความผันผวนที่เกิดขึ้นไม่ใช่มีแค่ในตลาดหุ้นบ้านเรา แต่ว่าก็เกิดขึ้นทั่วโลกด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ อย่างที่ทางด้านของท่านคณบดีบอกไว้ค่ะว่าการเรียนรู้ประสบการณ์จากผู้ที่มีประสบการณ์จริงเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเรียนลัดได้ทางหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เฟิร์นจะทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวแทนนะคะ ในการตั้งคำถามให้ แต่ว่าถ้าเฟิร์นยังถามไม่ครอบคลุม แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่โดนใจอยากจะรู้คำตอบเพิ่มเติม เรามีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหลังนะคะ เดี๋ยวก็จะมาถามตอบกันให้เจาะลึกถึงแก่นเลยด้วยนะคะ เสี่ยป๋องคะ เปิดกราฟขึ้นมาโชว์เราเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปคุยถึงรายละเอียดนะคะ แล้วก็เรียนรู้วิธีที่ทำให้เสี่ยป๋องนะคะ เปลี่ยนจากตัวเลข 7 หลักนะคะ ไปเป็นกี่หลักดีล่ะ หลายหลักเลยนะคะ นับมือไม่ทันนะคะ ก็ถือว่าจากหลักแค่ล้านเป็นพันล้านเนี่ยนะคะ ต้องยอมรับว่าใช้เวลาหลายปีทีเดียวนะคะ ไม่มีใครสามารถทำได้ด้วยเวลารวดเร็วแบบนั้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องของประสบการณ์ก็ต้องมาพร้อมกับการเรียนรู้แล้วก็ความผิดพลาดด้วย ให้เสี่ยป๋องช่วยเล่าเราฟังดีกว่านะคะ ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่วงการตลาดหุ้นเอง เสี่ยป๋องก็ทำธุรกิจมาก่อนนะคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าในช่วงเวลาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยดำเนินมาเป็นยังไงบ้าง
ครับก็สวัสดี พี่ๆน้องๆครับนักลงทุนม.รังสิต
นักลงทุนค่ะ
ฮัลโหล ได้ยินเนาะครับ ก็ยินดีนะครับที่จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ ถือว่า จะเล่าเรื่องจริงให้ฟังทั้งหมดแล้วกันนะว่า
ค่ะ
เจออะไรมาบ้าง กว่าจะมีวันนี้ได้ก็มันก็
เจ็บไปเยอะไหมคะ
เยอะฮะเยอะเยอะเมื่อกี้มีเล่าให้พี่ๆที่นั่งข้างนอกฟังบ้าง
กลุ่มเล็กๆฟังไปแล้ว
ใช่ครับ ก็จริงๆ ก็เหมือนคนทั่วไปอะครับเล่นจาก ตั้งแต่อายุ19ตั้งแต่เรียนอยู่ ABAC ฮะ
อาจจะไม่ใช่คนทั่วไปนะคะหลายคนเพิ่งมาเล่นตอนโต
ผมเรียน ABAC มีใครเรียน ABAC มั้งไหมครับ
มีเด็กแบกไหมคะมีด้านหลังค่ะ
อ๋อนะฮะผมรหัส33ฮะ
<laughs> หลาเท่าไหร่กันคะ
รหัส
34ใกล้กัน
34รุ่นน้อง น้องยอ
<laughs> ค่ะ
รุ่นน้อง นะครับแล้วมีใครสวนกุหลาบบ้างไหมฮะ
โอ้โห
อ๋อ ผม109ครับ
<laughs>
84อ๋อพี่ 101รุ่นเดียวกับพี่ตุ้ม
101
พี่ตุ้ม101แล้วของพี่ครับ96อ่ะอ๋อ96 96ไม่รู้จักเลย เห็นไหม รู้จัก9 9 98พี่ อ๋อดร.ธวัฒน์ใช่ไหมฮะ ของผม98จะมีรู้จักพี่วิบูลย์ กรมดิษฐ์แล้วก็พี่สุเทพ
อืม อมตะ ค่ะ
แล้วก็พี่สุเทพที่เขาเป็นCEO ของ โนมุระพัฒนสิน
อืม ค่ะคีตากัน
แล้วก็ รุ่น 99นี่เป็นพี่เพชร สวนกุหลาบเยอะดี
<laughs> เหนียวแน่นกลมเกลียวนะคะ
ใช่ฮะ รุ่นผมก็หลายคนนะ
ก็
นายกพัทยาก็รุ่นผม
อืม
ตุ้ยธีรพัฒน์นี่ก็รุ่นผมนะ
โอ้ ค่ะ
ไอ้ตุ้ยอ่ะ
หล่อสุดในรุ่นเลยไหมคะ <laughs>
นั่นแหละนะ ตุ้ยธีรพัฒน์แล้วก็ ลูกกำนันป้อที่เป็นนายกไอ้ติ๊ก
อืม
ติ๊กอิทธิพลแล้วก็ ยอดนี่ก็รุ่นเดียวกัน ลูกเสนันน่ะ
ค่ะ
ที่เป็นรัฐมนตรีฮะ
อืม
แต่เขาไปเรียนม.เขาไปต่อม.ปลายที่เมืองนอกเนี่ยไหม
อืมฮึ
ผมไปเข้าม.4 ไม่ได้เจอ
อ๋อก็
ฮะ
คลาดกันพอดี
เขาเรียกท่านยอดกันเพราะเขาเป็นรัฐมนตรี
อันนี้เสี่ยป๋องจะโชว์ให้ดูอะไรก่อนไหมคะตอนแรกเปิดมา
ก็ชีวิตผมมันก็เหมือนกราฟแหละครับ <laughs> นะฮะคือมันอยู่ที่ว่าท่านเริ่มต้นตรงจุดไหน
อืม
นะครับ อันนี้อาจจะนั้น ดูอันนี้จะได้เห็นภาพมากกว่านะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเป็นกราฟมัน แท่งละ1มันตั้งแต่ เปิดตลาดตรงนี้คือเมื่อปี 2518
ค่ะ
1975 นะครับตรงนี้ ผมเริ่มเล่นหุ้นตรงนี้ฮะ
อืม
ประมาณเดือน หลังพฤษภาธมิฬนะ
อะไรทำให้เข้ามาในตลาดคะ
มิถุนาปี92เริ่มเล่นหุ้นครั้งแรก
อืม
หรือปี 2535 ตอนนั้นก็
35
ผมเกิด16อ่ะก็อายุ19
อืมตอนนั้นยังเรียนมหาลัยอยู่
เรียนอยู่ปี3ปี2กับปี3นั่นนะ
อะไรทำให้เข้ามาในตลาดคะ
เพื่อนครับผมอยู่ในชมรม ที่ไอแบกเรียกชมรมเพีย
อืม
นะก็เมื่อกี้ก็ไล่รุ่นกับยอแล้วก็เขาอยู่ชมรมอะไรนะ market เลยนะ marketing นะฮะ ก็เสร็จแล้วจริงๆก่อนจะเล่นเนี่ยผมทำการค้าขายก่อนที่บ้านก่อน ตอนนั้นก็ช่วยที่บ้านขายของเมื่อกี้ยังเล่าว่าอยากได้มือถือ อันนี้เอาไปเป็นหลักในการใช้ได้นะครับเพราะว่าแม่ผมเนี่ยเขาไม่ให้ผมเปล่าๆเขาให้ผมอะขายของที่บ้านเพื่อจะแลกกับมือถือ
อืม
ผมก็เลยเริ่มอยากได้เนาะเอามาก่อนอีก2 เดือนแม่ก็ให้ ฝึกขายเอาบัญชีลูกค้ามาเราก็ขาย
ค่ะ
เวลาเรียนแล้วก็ออกไปเก็บตังค์
เหมือนเราผ่อนค่ามือถือด้วยการทำงานใช่ไหมคะ
ออกมา เวลาพักฮะก็คือ เสร็จแล้วก็ได้ ผมเริ่มขายตั้งแต่ปี35ต้นปี
อืม
รู้สึกขายตั้งปี34ปี34 ขายได้อยู่ปีหนึ่งก็ เริ่มมาเล่นหุ้นได้เงินค่าคอมจากที่บ้าน
อืมขายตอนนั้นเป็นธุรกิจอะไรคะ
ได้มา ทำตอนนั้นทำโรงเลื่อยขายไม้แปรรูป นะครับผมก็เป็นรับหน้าที่เป็นเซลล์วิ่งอยู่ในกรุงเทพ แล้วก็เรียนด้วยทำงานด้วยก็ช่วยที่บ้าน เป็นเน้นเรียนเสาร์อาทิตย์
อืม
แล้วก็มาเริ่มเล่นหุ้นเนี่ยจากรุ่นพี่มาชวน
ค่ะ
ก็ขอเงินที่บ้านมาประมาณ500,000
อืม
เล่นได้แค่300,000เพราะว่าสมัยก่อนต้องฝากนะครับจะเล่นหุ้นเนี่ยต้องมีเงินไปฝากโบรกเกอร์นะฮะ แล้วผมก็ไปตะเวนหาโบรกเกอร์ที่จะเอาเงินไปเล่นเนี่ยไม่ได้เลย เอเชียพลัสเนี่ยนะเอาเท่าไหร่รู้ไหมล้านหนึ่ง
โอ้โห
บอกโอ้กูมีเงิน500,000อดเล่นเว้ย
ค่ะ
เล่นไม่ได้ต้องหาจนไม่ได้ที่ GF อะฮะ
อืม
GF ที่โดนปิดไปแล้วอะ คือมันจะไม่โดนปิดได้ยังไงนะจาก ผมก็ว่าเขาโตเร็วมากนะผมเล่นหุ้นปี35นะ มิถุนา
ค่ะ
GF เป็นบ้านไม้2ชั้นนะ แล้วปีหนึ่งต่อมาเขามี Market Cap แสนกว่าล้านนะ
อืม
ผมก็งงงงเหมือนกันนะ
โตเร็วมาก
มันได้เนาะโอ้ฟุกดีได้ดีแต่สุดท้าย GF 0นะ ยังเก็บเป็น wallpaper อยู่ที่บ้านอยู่
ถือหุ้นไว้เหมือนกันใช่ไหมคะ
เพราะว่า มันปิดอะ เจ๊งเลยปิดไปเลย
ค่ะ
ก็ไปเล่นที่ GF แล้วก็ไปเล่นซื้อหุ้นตัวแรกซื้อแบงก์เทพ
ทำไมถึงเลือกแบงก์กรุงเทพคะตอนนั้น
ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมกะว่าจะวางแผนตอนนั้นมีแฟนแล้ว
ค่ะ
ก็เริ่มวางแผนว่า
จะมีครอบครัว
ก็วางแผนตั้งแต่ อยู่ปี2ปี3อ่ะ
ค่ะ
ก็ขอเงินที่บ้านมาแล้วก็กะว่า ทีนี้เขาเล่าให้เราฟังไงเขาบอกว่าหุ้นตัวเนี้ยมันมาจาก 20-30 บาทแล้วมันขึ้นมาตั้ง700อ่ะแล้วก็
อืม
split par ใช่ไหมฮะผมกดให้ดูแบงก์เทพนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมฮะ
ตอนนั้น
มันมาจาก 20-30 บาทใช่ไหมครับ แล้วมันก็ split par ตอนที่ผมเข้ามาก็มันอยู่ประมาณ60กว่าบาท คือมัน 700เป็น
อืม
par 100ใช่ไหมฮะแล้ว split มาเป็น par 10แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะมันขึ้นมาจาก30กว่าบาทเห็นไหมฮะ เห็นไหมตรงนี้เห็นไหมฮะมันขึ้นมาแล้วผมมาเล่นหุ้นตอนเดือน6ของปี92ก็คืออันนี้มันเป็นเดือนเพราะฉะนั้นเดือนนี้มันจะแกว่งอยู่ละ65ถึง74 แต่ราคาที่ผมซื้อคือ68แล้วพี่แกก็อยู่แถวนั้นอยู่ตั้งหลายเดือนเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวขยาย
ทุ่ม ค่ะ อือฮึ ซื้อตัวเดียวเลยเหรอคะตอนนั้น
ตอนนั้นซื้อตัวเดียวเลยครับเนี่ยมันไม่ไปไหนเลย
อืม
แต่หลังจากนั้น3เดือนมันวิ่งขึ้นนะแต่ผมเอาไปเปลี่ยนไปเล่นหุ้นปั่น
<laughs> เปลี่ยนก่อนที่มันจะขึ้นใช่ไหมคะ
เริ่มเปลี่ยน ฮะเปลี่ยนก่อนเลยฮะแล้วก็ยังไงหุ้นปั่นได้มากกว่าเยอะครับ
อืม
ถึงแม้ว่าอีกประมาณ4ปีมันจะขึ้นมา3เท่าแต่หุ้นปั่นนี่เล่นได้มากกว่านั้นเยอะ แต่ว่าหุ้นที่ผมเล่นนะส่วนมากปิดไปแล้วกดกราฟให้ดูไม่ได้
ไม่มีอยู่ในประวัติแล้ว
เจ๊งไปหมดแล้วพวกอะไรอะ ยูนิคอร์ด ที่เจ้าของเขายิงตัวตายในห้องทำงานอะแล้วก็ หลายตัวมากนะฮะ
ค่ะ
มี
เป็นวอลเปเปอร์ทั้งนั้นเลยตอนนี้
อันนี้หุ้นปั่นตัวเล็กๆที่ปิดไปเยอะพวก ทำปลากระป๋องทั้งหลายสมัยก่อนเล่นกันมันนะฮะหุ้นปั่น5 ลิง6 ลิงสมัยก่อน ceiling 10% นะตอนที่ผมเล่น แล้วก็ผมเล่นแค่ภาคเช้าเพราะว่าตลาดหุ้นปิดเที่ยงครึ่ง
อืม
ผมก็ลงเรียนตอนบ่ายหมด เช้าก็เข้าบ่อนก่อน <laughs> เข้าไปที่โบรกเกอร์สมัยก่อนอินเทอร์เน็ตไม่มีก็แต่ยุคที่ผมเล่นเนี่ยเริ่มมีคอมพิวเตอร์แล้ว
ค่ะ
เป็นในที่ตอนนี้เขาเรียกตู้ปลา
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นจอบางหมดแล้วใช่ไหมตู้ปลาที่แบบเล่นนะ
ใหญ่
แต่ว่าอยากน่าจะเล่นเร็วกว่านี้จะได้ทันข้อกระดานไม่ทัน ข้อกระดานเล่นง่ายนะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าใครที่เล่นหุ้นตอนเคาะกระดานเนี่ย มันซื้อขายกันตรงนั้นเลยนะ
ๆอืม
อยู่ที่เราอ่ะจะจิตวิทยาแข่งกับคน
คนอื่น
คือเราต้องมีทีมงานเราต้องตัวใหญ่ๆไปดันบอร์ดแล้วไปเขียน ผมฟังพวกผู้ใหญ่เล่าให้ฟังนะแล้วก็ตะโกนสั่งกันตรงนั้นน่ะ
อือฮะ
แล้วมันก็เป็นจิตวิทยาหมู่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
บางทีซื้อขายกันได้วันหนึ่งหลายตังค์เลยนะ แค่วันนั้นถ้าย้อนเวลาได้จะกลับไปตั้งแต่ตรงนั้นน่ะ
มีใครทันยุคนั้นไหมคะ
จะไปเป็นเด็ก น่าจะมีมั้งฮะ พี่ทันเนาะ996น่าจะทันเพราะผม109อ่ะผมก็ ทัน ถ้า 80 กว่าน่าจะทันนะรุ่นข้อกระดานนะ
10 กว่าปี
พี่ทันไหมข้อกระดานไม่ทันไม่ทันตอนนั้นไม่ได้ดูใช่ไหม
ค่ะ มันยังไม่ได้เข้าไปมั้งคะ
ครับ
ทีนี้หลังจากที่เข้ามาในตลาดแล้วต้องยอมรับว่าพอเล่นหุ้นปั่น
นะก็ขึ้นตลอดนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูเซ็ต
ได้กำไรใช่ไหมคะ
โอ้กำไรแน่นอนฮะเพราะว่าเข้ามาเห็นไหมฮะปี92 index อยู่700ท่านดูดิฮะมันขึ้นไหมเนี่ย
อืม ตอนนั้นก็เป็น
ขึ้นไป 1,700
day trade ซื้อขายรายวันใช่ไหมคะ
ไม่ฮะเรียนไงฮะ
อ๋อ
ซื้อแล้วก็ตาม marketing อย่างเดียว
อือหือ
marketing ก็จะโทรมาผมก็ซื้อก็ตอนนั้นก็เปิดอยู่หลายโบรก ก็จากเงิน500,000มันก็ขยายไปหลายล้านอะ
อืม
ทีนี้จุดแย่ของผมคือตรงเนี้ย ก็เป็นอภิชาตบุตรใช่ไหมฮะ พ่อแม่ก็ปลื้มใจ
รู้ทำกำไรได้เยอะ
ลูกกูเก่ง
อืม
เงิน500,000เป็นเงินหลายล้าน
ค่ะ
ภูมิใจมากเลยส่งมาเพียบเลยแถวเนี้ย อันนี้เราก็เป็นเด็กเนาะเราก็ไม่รู้ กราฟเนี่ยผมเพิ่งมาดูตอนไหนรู้ไหมก่อนหน้านี้ผมไม่เคยดูกราฟเลยนะ ผมดูบ้างนะนิดๆหน่อยๆแต่ผมมาศึกษาจริงๆจังๆตรงนี้ครับ
อืม
ผมเพิ่งมาศึกษาจริงจังคือที่ลูกศรหยุดตรงนี้ ก่อนหน้านั้นนี่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยครับ
แล้วตอนนั้นดูฟัง marketing อย่างเดียวเลยเหรอคะ
ตรงนี้เงินที่บ้านเข้ามา ฟังครับชีวิตผมอยู่ที่เขาเลยครับ ก็มีหลายโบกไม่ได้มีโบกเดียวสมัยก่อนนะก็ คือชีวิตเราอยู่ที่เขาเลย
ค่ะแล้วทำไมถึงตัดสินใจมาดูในส่วนของกราฟไม่กลับไปดูพื้นฐานล่ะคะ
ก็นี่ฮะตอนแรกเลยเดี๋ยวเล่าต่อว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตรงนี้นะฮะ มันเป็นการเขาเรียกอะไรครับสามเหลี่ยมใช่ไหมฮะ มันขึ้นถูกไหมครับตรงนี้ต้อง follow buy
อืม
เชื่อไหมฮะท่านผมมาตรงนี้ขายทิ้งไปหมดเลยนะแล้วไปซื้อคืนในแท่งเขียวตรงเนี้ย แต่มันก็ยังได้ตังค์นะ แต่บังเอิญว่าไม่ได้ขายเลยครับ แล้วก็โอ้บุญดีมากที่บ้านเชื่อใจเลยตรงเนี้ย
ทุ่มเลย
ทุ่มมาให้สุดๆเลยฮะแถวเนี้ยแอเรียนี้นะครับเป็นสามเหลี่ยมลูกยักษ์ ที่จะเตรียมหลุดลงแต่ ครอบครัวแก้วสว่างก็บริโภคเข้าไปเต็มๆ
ตอนนั้นยังไม่ได้ดูกราฟถูกไหมคะ
แถวนี้นะ ไม่รู้จัก
อือฮะ
มารู้ทีหลังนะพอผมมารู้เรื่องกราฟทีหลังนี่ จากเอาหัวโขกฝาเลย
อืม
ทำไมเราไม่ไปศึกษาก่อนตั้งแต่แรก
ตอนนั้นทุ่มมากี่หลักได้คะ
ถ้าเรารู้ คือตอน
แปด
ลงทุนไปทั้งหมด60 ล้าน
อือฮึ
ที่บ้านนะ
อันนั้นเฉพาะเงินของที่บ้าน
เงินของที่บ้านรวมของผมด้วยรวมหมดแล้ว
อืมรวมหมดแล้ว
ที่ให้มา500,000กำไรหลายล้านเนี่ยก็หักเบ็ดเสร็จแล้วอะ เหลือกลับไปบ้าน 20โดนไป40รอบแรก
อืม ค่ะรอบแรกคือรอบนี้
เดี๋ยวยังมีนรกรอบสองอีก
ช่วงไหนคะ
เนี่ยฮะแถวเนี้ยฮะโดนอีก คือตรงนี้นะครับสามเหลี่ยมยักษ์ ข้างบน ครอบครัวผมซื้อตลอดทางครับ
ถัวถัว
ซื้อฮะซื้อตรงนี้ยังไม่ถึง60 ล้านนะจ๊ะแถวนี้ลงมาอีกจนกระทั่งเขามีเปลี่ยนแปลงทางการเมืองใช่ไหมตรงเนี้ยที่เริ่มลงคือ ตอนนี้สมัยท่านนายกชวน
ค่ะ
ผมมาประมวลเหตุการณ์แล้วนะ ตรงนี้คือเขาเริ่มเปิด BIBF ถ้าท่านจำได้ เงินก็ไหลเข้า มันเป็น supply เทียมถูกไหม เข้ามาแบงค์ได้ดอกถูกถ้าท่านจำได้เนี่ย ผมก็จำได้ว่าพ่อผมเนี่ยไปกู้จากสิงคโปร์ 4% แต่ตอนนั้นเราเป็นระบบบาสเกต
อืม ค่ะ
25มั้ง
ต่อดอลลาร์
ต่อดอลลาร์ แล้วพ่อผมก็เอามาแต่เรามาใช้นะ ดอกเบี้ยในประเทศนะฮะเงินกู้ในประเทศนะฮะเงินกู้นะ
สองหลัก
เกือบ 20เพราะว่า
อืม
เรากู้ 4เอาไม่ต้องกู้4นะกู้มา4แต่เงินฝากในประเทศอะ8ตอนนั้นนะเงินฝากนะฮะ8เงินออมทรัพย์12จำได้ไหมฮะถ้ารุ่นเก่านะจำได้ผมยังแบบคิดเลยว่าถ้าผมมีเงินล้านหนึ่งอ่ะปีหนึ่งก็ได้100,000สบายๆแล้วเดือนหนึ่งก็10,000ค่าครองชีพสมัยนั้นน้ำมันลิตรละ
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องทำอะไร
7-8 บาท
อืม
แล้วก็กินอยู่มันโหมันคงอยู่ได้นะยังคิดกันเลยว่าแต่งงานแล้วมีเงิน5 ล้านอยู่ได้สบาย ได้ดอกเบี้ยโหตอนนี้ดอกเบี้ย เหลือน้อยมาก
ค่ะ
เราเรียกกันว่าดอกเบี้ยเดี๋ยวนี้จิ๋มมดเล็กมากๆมดยังเล็กเลย จิ๋มมดเล็กขนาดไหน
หาไม่เจอเลยค่ะ
เล็กมากน้อยมากใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ก็เลย <laughs> ก็อย่างเงี้ยเนี่ยมันน้อยจริงๆ <laughs> ครับ
ตอนนั้นก็เลย
ก็